คลิปนี้จะเป็นคลิปตอบคำถาม เกี่ยวกับการ ต่อลงดิน ว่าต่อลงดินแบบไหนที่เรียกว่าต่อลงดินจุดเดียว ถ้าพูดถึงเรื่องการต่อลงดินในส่วนของผู้ใช้กระแสไฟฟ้า หรือการต่อลงดิน ภายในอาคารบ้านเรือนต่างๆเนี่ย ถ้าไปดูข้อกำหนดตามมาตรฐานของวสท ข้อกำหนดก็จะกำหนดไว้ว่าอาคารหนึ่งหลังหรือบ้านหนึ่งหลังให้มีจุดต่อลงดินแค่จุดเดียวเท่านั้น ก็มีหลายคน สงสัยเหมือนกันนะครับว่านับยังไง ว่าเป็นการต่อลงดินจุดเดียวหรือหลายจุด หลายท่านไปนับหลักดินนะครับ หลายท่านไปนับหลักดินถ้ามีหลักดินสามหลัก ก็ไปเข้าใจว่าเป็นการต่อลงดินสามจุด ถ้ามีหลักดินสองหลักก็ไปเข้าใจว่าเป็นการต่อลงดินสองจุด อย่าไปนับหลักดินแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะสับสนได้ แล้วก็มีเพื่อนท่านหนึ่งส่งภาพมาให้ดูแต่ว่าแอดมินเอามาทำเป็นภาพใหม่เพื่อให้มันดูง่ายขึ้น เพื่อนท่านนี้ส่งภาพมาให้ดู เขาตอกหลักดินในลักษณะแบบนี้แหละครับตอกหลักดินสองหลักแล้วก็มีการเชื่อมต่อสายต่อหลักดินสองเส้น ลากไปเข้าที่ตู้ Consumer Unit เพื่อนๆท่านนี้ก็สงสัยเหมือนกันว่า กรณีแบบนี้เป็นการต่อลงดิน จุดเดียวใช่ไหมครับ เพราะว่าหลักดินที่เขาตอกเนี่ยมันอยู่ใกล้กันเลยนะครับ ห่างกันแค่ห้าสิบเซนเองอะ หลักดินไม่ได้อยู่คนละฝั่งของตัวบ้าน เขาเข้าใจว่าเป็นการต่อลงดินจุดเดียวเพราะว่าหลักดินมันอยู่ใกล้กันเลย การต่อหลักการตอกหลักดินในลักษณะแบบนี้สายต่อหลักดินมีสองเส้นน่ะมันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับว่าเป็นการต่อลงดิน สองจุดเพราะว่าสายต่อหลักดินเนี่ยมันคนละเส้นกันเห็นไหมครับหลักดินสองหลักสายดินสายต่อหลักดินก็ยังคนละเส้นด้วย กรณีแบบนี้เป็นการต่อลงดินสองจุดครับ ไม่ใช่จุดเดียว นอกจากจะผิดมาตรฐานในเรื่องของการต่อลงดินสองจุดแล้วเนี่ย ระยะห่างของหลักดินแต่ละหลักก็ยังผิดมาตรฐานด้วยนะครับ เพราะตามมาตรฐานกำหนดไว้ว่า ถ้ามีการตอกหลักดิน มากกว่าหนึ่งหลัก หลักดินแต่ละหลักเนี่ยจะต้องมีระยะห่างกันไม่น้อยกว่าความยาวของหลักดิน ถ้าอ้างอิงความยาวของหลักดินตามมาตรฐานก็คือสองเมตรสี่สิบเซน ดังนั้นระยะห่างของหลักดินแต่ละหลักเนี่ย ก็จะต้องไม่น้อยกว่าสองเมตรสี่สิบเซน ซึ่งเพื่อนท่านนี้ตอกหลักดินห่างกันแค่ห้าสิบเซนติเมตรเนี่ย อันนี้ผิดมาตรฐานสองต่อเลยครับ การดูว่าเป็นการต่อลงดินกี่จุดเนี่ยอย่าไปนับหลักดินนะครับเน้นย้ำนะครับอย่าไปนับหลักดินให้ดูที่สายต่อหลักดินครับถ้าสายต่อหลักดินมีเส้นเดียวเรียกว่าเป็นการต่อลงดินจุดเดียว ในภาพตัวอย่างนี้เป็นการต่อลงดินจุดเดียวแน่นอนครับ เพราะสายต่อหลักดิน มีเส้นเดียว แล้วหลักดินก็มีหลักเดียว แต่หลักดินก็ต้องใช้ขนาดตรงตามมาตรฐานด้วยนะครับ ต้องมีความยาว ไม่น้อยกว่าสองเมตรสี่สิบเซน ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางก็ต้องไม่เล็กกว่า ห้าทับแปด นิ้ว ต้องใช้ขนาดตรงตามมาตรฐานด้วยนะครับ ถ้าหลักดิน ไม่ใช่ขนาดตรงตามมาตรฐานก็ถือว่าผิดมาตรฐานนะครับ จะไปอ้างว่าค่าความต้านทานมันได้ห้าโอห์ม ก็ผิดมาตรฐานอยู่ดีครับ เพราะคุณใช้หลักดินไม่ตรงตามมาตรฐาน เบื้องต้นเนี่ยตามมาตรฐานกำหนดเรื่องขนาดของของหลักดินไว้ก่อนนะครับ ต้องใช้หลักดินตามมาตรฐานเป็นเบื้องต้นซะก่อนนะครับ ส่วนค่าความต้านทานเนี่ยมาพิจารณากันในภายหลังนะ ต้องเข้าใจด้วยนะครับ อันดับแรกคุณต้องใช้หลักดิน ไซส์ตามมาตรฐานขนาดตามมาตรฐานซะก่อน อย่าไปอ้างนะครับว่า ค่าความต้านทานดินมันได้ห้าโอห์มหลักดินไม่จำเป็นจะต้องยาวสองเมตรสี่สิบ ไม่จำเป็นจะต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าทับแปด นิ้ว ในภาพตัวอย่างนี้ก็เป็นการต่อลงดินจุดเดียวเช่นกันครับ เพราะว่าเพราะว่ามีสายต่อหลักดินมีเส้นเดียว ถึงแม้จะมีหลักดินสามหลัก ตอกหลักดินแบบสามเหลี่ยมหรือแบบเดลต้า แต่พิจารณาที่สายต่อหลักดินเป็นหลักเลยครับ สายต่อหลักดินมีเส้นเดียวก็เรียกว่าเป็นการต่อลงดินจุดเดียว การต่อหลักดินแบบสามเหลี่ยมหรือแบบเดลต้าเนี่ยก็เป็นที่นิยมนะครับ เป็นที่นิยมกันมานานแล้วเหมือนกัน ระยะห่างของ หลักดินเนี่ยถ้าอ้างอิงจากมาตรฐานเนี่ยระยะห่างของหลักดินแต่ละหลัก ก็จะต้องมีระยะห่างไม่น้อยกว่าความยาวของหลักดิน เมื่อหลักดินมันมีความยาวสองเมตรสี่สิบเซนเนี่ยระยะห่างของหลักดินแต่ละหลักก็จะต้องไม่น้อยกว่าสองเมตรสี่สิบเซนแต่ระยะห่างที่นิยมใช้งานก็คือระยะห่างที่สามเมตร สามเมตรเนี่ยมันมีที่มาจากมาตรฐานของ เอ็น อี ซี นั่นแหละครับ อ้างอิงจากมาตรฐาน เอ็น อี ซี ซึ่งใช้กันมานานพอสมควรแล้ว ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับ ระยะห่างที่สามเมตรเนี่ย การตอกหลักดินเนี่ยถ้ามีการตอกหลักดิน ไม่ว่าจะหนึ่งหลักหรือกี่หลักก็ตาม ถ้ามีการเชื่อมต่อตัวนำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวนำที่เชื่อมต่อระหว่างหลักดินกับหลักดิน หรือเป็นตัวนำที่เรียกว่าสายต่อหลักดินเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เชื่อมต่อด้วยความร้อนก็คือเชื่อมต่อแบบหลอมละลายนั่นแหละนั่นแหละครับ ก็จะมั่นคงแข็งแรงกว่า แต่ถ้าไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือไม่มีอุปกรณ์ในการเชื่อมต่อ ตัวนำเข้ากับหัวหลักดิน แบบหลอมละลาย ก็ให้ไปใช้เป็น U-clamp ก็ได้ครับ ก็อย่างน้อย U-clamp ก็ยังมีความมั่นคง แข็งแรงมากกว่าแคมป์แบบหัวใจอ่ะ U-clamp มันก็จะมี น็อตยึดสองตัวมีแหวนสปริงด้วยอย่างน้อยก็แน่นหนากว่า clamp แบบหัวใจอ่ะแต่หัวหลักดินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างหลักดินกับหลักดินผ่านตัวนำไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อสายต่อหลักดินเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นการเชื่อมต่อแบบหลอมละลาย ไม่ควรไปฝังกบหัวหลักดินนะครับ ควรจะหาบล็อกมาครอบ ให้มัน สามารถเปิดตรวจเช็คได้ หากาวพิษนั่นแหละครับไอตัวที่ครอบหัวหลักดินเขาเรียกว่ากาวพิษเอากาวพิษมาครอบหัวหลักดินไว้ไม่ว่าจะเป็นหัวหลักดินที่ต่อกับสายต่อหลักดิน หรือหัวของหลักดินหลักอื่นๆเนี่ย ก็ควรจะมีกาวพิษครอบไว้ อย่างน้อยเราก็สามารถเปิดฝาครอบของกาวพิษเนี่ยเช็คได้ว่า ตัวนำที่เชื่อมต่อระหว่างหลักดินกับหลักดินเนี่ยมันหลุดหรือเปล่าแล้วสายต่อหลักดินเนี่ยมันหลุดออกจากหัวหลักดินหรือเปล่า แล้วสายต่อหลักดินเนี่ยตามมาตรฐานระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าต้องเป็นเส้นเดียวตลอดแนวห้ามมีจุดต่อนะ แล้วสายต่อหลักดินก็จะต้องเป็นชนิดทองแดงเท่านั้นใช้เป็นชนิดอลูมิเนียมไม่ได้นะครับ ในกรณีถ้าจะมีจุดต่อเนี่ยอนุญาตให้ใช้เป็น busbar ได้ อย่างสมมุติว่าต้องการจะติดตั้ง กาว test box อ่ะในกรณีที่เชื่อมต่อแบบหลอมละลายแล้วฝังกบไปเลยอ่ะ ฝังกบหัวหลักดินไปเลยแล้วก็ใส่เป็นกาว test box ติดตั้งไว้ เหนือพื้นดินน่ะ กรณีที่เป็นเป็นการติดตั้งกาว test box อ่ะ มันก็จะเป็นการเชื่อมต่อ สายต่อหลักดิน ผ่าน busbar มีน็อตยึดมันก็จะมั่นคงแข็งแรงกรณีแบบนี้ตามมาตรฐานอนุญาตให้มีจุดต่อได้แต่จุดต่อของสายต่อหลักดินเนี่ยถึงแม้จะมีกาว test box อ่ะเขาก็ให้มีแค่จุดเดียวนะครับ ตารางนี้ก็จะเป็นตารางแนวทางในการ ตอกหลักดินครับ จะได้รู้แนวทางว่าเราจะต้องตอกหลักดินอีกกี่หลักมันถึงจะได้ค่าความต้านทานไม่เกินห้าโอห์ม อันนี้จะเป็นแนวทางให้เราได้นะครับ สมมุติว่าเราตอกหลักดินหลักแรกเนี่ยมันเกินห้าโอห์ม แต่ถ้าเราไม่มีตารางในการคำนวณเนี่ยมันก็จะไม่มีแนวทาง เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะต้องตอกหลักดินอีกกี่หลักมันถึงจะไม่เกินห้าโอห์มตารางนี้จะเป็นแนวทางให้เราได้ครับสมมุติว่าตอกหลักดินหลักแรกเนี่ย ได้สักสิบเอ็ดโอห์มเราเอาสิบเอ็ดโอห์มเป็นตัวตั้งเลยนะครับ เราก็ลองคำนวณดูซิว่าถ้าเราตอกหลักดินสองหลักเนี่ยค่าความต้านทานมันจะลดลงเหลือกี่โอห์มเราก็เอาสิบเอ็ดโอห์มนี่แหละครับคูณกับ ศูนย์จุดห้าแปด คูณแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ดูซิว่ามันยังเกินห้าโอห์มอยู่ไหมถ้าเกินห้าโอห์มเอาเราสมมุติต่อเลย ใช้วิธีการสมมุติต่อนะ ว่าถ้าสมมุติว่าตอกหลักดินสามหลักเนี่ย ค่าความต้านทานมันจะลดลงเหลือกี่โอห์มเราก็เอาสิบเอ็ดโอห์มนี่แหละครับมาคูณกับ ศูนย์จุดสี่สอง แล้วดูซิว่าผลคูณออกมาได้เท่าไหร่เกินห้าโอห์มไหม ถ้ายังเกินห้าโอห์มเอาเราก็สมมุติต่อ สมมุติว่าตอกหลักดินสี่หลัก ค่าความต้านทานจะลดลงเหลือกี่โอห์มยังเกินห้าโอห์มอีกไหมก็ลองคูณดูก่อนเลยเอาสิบเอ็ดมาคูณกับ ศูนย์จุดสามสี่ ดูครับ ถ้าคูณดูแล้วเออไม่เกินห้าโอห์มแล้วเป็นอันใช้ได้แล้วครับตอนนี้เรารู้แนวทางแล้วว่าเราจะต้องตอกหลักดิน อยู่ที่สี่หลักมันถึงจะมีค่าความต้านทานไม่เกินห้าโอห์ม เพราะพื้นดินแต่ละจุดเนี่ยมันมีค่าความจำเพาะของมันมีค่าความต้านทานเฉพาะของดินไม่เท่ากันนะ เพราะดินแต่ละลักษณะเนี่ย มวลดินแตกต่างกันความชื้นในดินก็แตกต่างกันลักษณะพื้นดินก็แตกต่างกัน ค่าความเฉพาะของดินก็เลยแตกต่างกัน บางทีตอกหลักดินเนี่ยบางพื้นที่อ่ะ ตอกหลักเดียวก็ได้ประมาณห้าโอห์มแล้ว แต่บางพื้นที่เนี่ยตอกไปสามหลัก ยังนิ่งๆอยู่เลยนะแปดโอห์มก็ยังนิ่งๆอยู่เลยคือลดลงน้อยมากอ่ะ มันก็ต้องมีแนวทาง ต้องคำนวณดูก่อนว่า ตอกหลักดินกี่หลักมันถึงจะไม่เกินห้าโอห์มสมมุติตอกหลักแรกแล้วมันมีค่าความต้านทานสูงมากเลย เราคำนวณดูแล้วเนี่ย โอกาสที่มันจะได้ห้าโอห์มมียากมาก เราก็ต้องไป พยายามให้มันทำทำให้มันได้ที่ยี่สิบห้าโอห์มอ่ะ เพราะมันมีรายละเอียดในมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าบอกไว้ว่าค่าความต้านทานดิน หรือค่าความต้านทานของหลักดินน่ะไม่เกินห้าโอห์มแต่ถ้ามันไม่สามารถทำให้ให้ได้ห้าโอห์มได้เนี่ยก็จะมีข้อยกเว้น ให้สูงกว่าห้าโอห์มได้แต่ต้องไม่เกินยี่สิบห้าโอห์มแต่ต้องได้รับการ อนุญาตจากการไฟฟ้าด้วยนะครับ คือต้องการไฟฟ้าต้องอนุญาตด้วยว่าให้สามารถใช้ค่าความต้านทานที่ยี่สิบห้าโอห์มได้ ต้องก็คือต้องได้รับความเห็นชอบจากการไฟฟ้าด้วยนั่นแหละครับเพราะว่าเราขอใช้ไฟจากการไฟฟ้า เราก็ต้องให้เขาอนุญาตซะก่อน เพราะถ้าเขาไม่อนุญาตเขาก็ไม่ให้ผ่านมาตรฐานอยู่ดีครับ ถ้าเราคำนวณดูแล้วเนี่ยโอ้โหตอกหลักแรกไปแล้ว หลักแรกปาเข้าไปสามสิบสี่สิบโอห์มเนี่ย แล้วมันจะมีโอกาส ต่ำกว่าห้าโอห์มได้ไหมเนี่ยเราก็ต้องมาคำนวณ เพื่อเป็นแนวทางก่อน เอาตัวคูณเนี่ยไปคำนวณเพื่อเป็นแนวทางก่อนถ้าคำนวณดูแล้วโอ้โหเกินห้าหลักเนี่ย มันไม่ควรจะตอกต่อแล้วนะครับถ้าคำนวณแล้วห้าหลักแล้วยังต่ำอ่ะยังไม่ยังไม่ต่ำกว่าห้าโอห์มเนี่ยมันไม่ควรจะตอกต่อแล้วครับควรจะไปพิจารณาที่ยี่สิบห้าโอห์มดีกว่าขอความเห็นชอบจากการไฟฟ้าเขาซะก่อน บอกเขาด้วยว่าเออผมไม่สามารถทำให้ค่าความต้านทานของหลักดินนะมันต่ำ ที่ห้าโอห์มได้ขอความ อนุมัติหน่อยครับขอที่ยี่สิบห้าโอห์มได้ไหมเพราะว่าโอ้คำนวณดูแล้วเนี่ยห้าหลักหกหลักก็ยังไม่มี ทีท่าว่าจะได้ห้าโอห์มเลยครับก็ขอความเห็นชอบจากการไฟฟ้าเขาซะก่อน ถ้าการไฟฟ้าเขาเห็นชอบอ้าวเราก็ใช้ค่าความต้านทานที่ไม่เกินยี่สิบห้าโอห์มได้ครับ โอเคนะครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างไฟฟ้าไม่มากก็น้อย คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แล้วกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม